หงส์แดงลิเวอร์พูลประกาศปล่อยนักเตะอีกรายอย่างเป็นทางการแล้วเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่ทันที หงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจัดการปล่อยคันวินแรมซีแบ็คขวาชาวสกอตแลนด์ให้เบรตันสโมสรในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษยืมตัวไปใช้งานตลอดฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อย สำหรับแรมซีวัย สิบเก้า ปีย้ายจากอเบอร์ดีนมาอยู่ลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว สี่จุดสอง ล้านปอนด์แต่มีโอกาสลงเล่นให้หงส์แดงชุดใหญ่เพียงแค่ สอง นัดเนื่องจากเจอปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน กระทั่งล่าสุดเยอร์เกน คล็อปป์ผู้จัดการทีมหงส์แดงก็ตัดสินใจปล่อยแรมซีให้เบรตันยืมตัวไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลเพื่อให้มีโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเบรตันออกแถลงการว่าพวกเรามีความยินดีที่ได้ยืนยันว่าคันวินแรมซีย้ายจากลิเวอร์พูลมาอยู่กับเราด้วยสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาลหน้า ทั้งนี้แรมซีถือเป็นนักเตะรายที่ ห้า ที่ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากโรแบร์โตเฟอร์มิโน อเล็กออกเฮลแชมเบอร์เลน เจมมิลเลเนอร์และนาบีเกอิตา